ค่ะโฟเป็นไงบ้างคะช่วงนี้งานละคร
ละครเยอะขึ้นพี่โฟ
เยอะ
ค่ะตอนนี้ก็ถ่ายทำละครอยู่2เรื่องค่ะยุทธการสลัดนอกับ Club Friday ค่ะ
อืม
อืมงานรุมมากตอนนี้เนื้อ
คือว่างานหลากหลายเออ
พอมาอิสระ
หอม
พอมาเอา
แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็อิสระค่ะก็เลือกรับได้อยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วงานเยอะ
มีหลายค่ายเข้ามารุมจีบเยอะไหมคะทาบทามอะไรอย่างนี้
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างเขาก็ถามว่าเออเป็นยังไงแบบมันชอบชอบงานที่ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออก็มีติดต่อมาแต่เราก็รู้สึกว่าเราเพิ่งเป็นนักแสดงอิสระได้แบบยังไม่ถึงปีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าตรงนี้ยังสนุกอยู่เวลาเพื่อนชวนไปทำอะไรอย่างตอนนี้ค่ะโฟทำรายการกับเชนด้วยโอดราม่าไลฟ์ค่ะทางเฟซบุ๊ก
อืม
ก็เนี่ยเพื่อนชวนไปทำอะไรปุ๊บเราไม่ต้องถามเลยอะเรารู้สึกว่าเพื่อนอยากช่วยเพื่อนอะไปจับสินค้าของเขาก็ได้อะไรก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดมีค่ายปุ๊บข้อจำกัดมันเยอะมากอะค่ะอืม
แสดงว่าเราก็ยังไม่ได้คิดที่จะเซ็น
เรา
เออ
สัญญากับใคร
ยังค่ะยัง
แสดงว่า happy มากกับการที่แบบพอมาอิสระ
ก็
สลับ
อยากทำอะไร
ดีใช่ค่ะอยากทำอะไรตามใจเราดีอะค่ะอืม
อืมค่ะตอนนี้คือจะเน้นไปที่งานละครอย่างเดียว
ค่ะก็ตอนนี้ละครก็ถึงคิวก็ไปถึงสิ้นปีแล้วอะค่ะเดี๋ยวของปีหน้าก็มีมาอีกแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อ่านบท
อืม อืม
ว่าจะรับหรือไม่ได้รับเล่นน่ะค่ะ
อืมแต่
พอเป็นนักแสดงจริงจังมันยากไหมพี่โฟสำหรับตัวเราเองอะไร
ยากไหมอะคะ ก็สนุกดีนะคะเพราะว่าตอนที่เราเป็นนักร้องเนี่ยเราก็ ถ่ายละครคู่กันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะตอนนี้แสดงว่าเรื่องร้องเพลงนี่คือเบรกไปเลย
ร้องเพลงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำตอนนี้นะคะก็มีคนมาถามเหมือนกันว่าอยากทำเพลงไหมล่ะเดี๋ยวทำให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยาว
แล้วเราอะคะเรารู้แล้วตัวเราเราอยาก
เราเอง
โฟก็เลยบอกว่าโฟไม่รู้เลยว่าโฟชอบแนวไหนอะคือแบบ
ไหม คือยัง
ยังหาตัวเองจริงๆยังไม่เจอว่า
ไม่ อืม
ชอบแนวไหนแล้วก็ตอนนี้ตลาดเพลงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ไม่อยากทำออกไปแล้วก็แบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เป็นเพราะว่าเราอายุเริ่มมากขึ้นก็เลยทำให้เราต้องแบบว่ากังวลในการทำเพลงออกมาหรือเปล่าคะ
เปลี่ยนแนวอะไร
กังวลไหมก็คงกังวลนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติกลับไปแนวเดิมที่เคยทำอะอันนั้นมันไม่ค่อยใช่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มีแฟนๆเพลงแฟนคลับเรียกร้องไหมพี่โฟอยากฟัง
จริงๆเราอยาก
แฟนคลับก็พิมพ์มาในไอจีตลอดว่าแบบ
เออ
ทำเพลงสิร้องเพลงสิ เราก็อยากจะพิมพ์กลับไปว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยมันยากที่แบบ
อืม
หาโปรดิวเซอร์ที่เข้าใจเราหรือว่าคุยกับเราแล้วรู้เรื่องแล้วก็ถ่ายทอดความเป็นตัวเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเราแล้วอยากเป็นแนวไหนอะไรยังไงอะคะ
อย่างถ้าเกิดว่ามีคน
จริงๆเป็นคนชอบเพลงแบบแนวอะคูสติกแนวชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง แนวเพลงตอนนี้ตลาดตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเขาบอกว่าอีกสักพักหนึ่งจะเปลี่ยนแนวอีกแล้วตลาดนี้เราก็เลยรู้สึกว่าดูตลาดเพลงก่อนไหมก่อนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงละครไหมคะโฟทำได้ไหมคะ
ตอนแรกเราก็คุยว่าถ้าเกิดสมมุติมีเพลงละครแล้วที่เรา มันเหมาะกับเราเราก็ยินดีร้องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แสดงว่าในอนาคตอาจจะได้มีโอกาสฟังพี่โฟร้องเพลงอีก
มีโอกาสทำแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่อยากทิ้งสิ่งที่ตัวเองรักด้วยค่ะ
อืม
อืมอืม
ถามถึงเรื่องธามไทนิดนึงค่ะตัวติดกัน
อ่า
ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เออ
ความสัมพั เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็มีโอกาสก็ไปไหนมาไหนก็เจอกันน่ะค่ะ
เออติดกันนี่แบบตอนนี้นี่คือเรียกแฟนเลยไหมคะ
อืม เออ <chuckles>
<chuckles> คือโฟไปไหนมาไหนกับเขาแล้วสบายใจดีอะค่ะมันยังอยู่ที่แบบไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อนไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเหมือนเพื่อนเหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
แต่ดูเหมือนเราจะสนิทที่สุด
ส่วนสถานะของเราตอนนี้คือเรียกว่าโสด
ค่ะ
มีหนุ่มๆมาจีบเยอะไหมโฟ
เอออย่างพี่
หนุ่มไม่กล้าเข้ามาจีบ
ทำไมอ่ะเรา
เพราะธามไทเปล่า
เพราะโฟแบบ
หรือ
เพราะว่าหน้าโฟเนี่ยแหละค่ะ
อ่ะ
เพราะหน้าเพราะอะไร
หน้าดุ
เพราะหน้าโฟเนี่ยแหละโฟจะนิ่งๆไงโฟจะหน้า
หน้า
เออ
นิ่งๆใครก็กลัว
หน้าวีนหน้าวีหรือ
ใช่คน <chuckles> คนจะรู้สึกว่าโฟวีนแล้วก็เหวี่ยงตลอดเวลาโฟจะเป็นคนที่เหมือน
เออ
ยังไงอะมีนิสัยกะเทยกะเทยนิดนึงอะแล้วก็จะแบบทำไมอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบไม่อยากยุ่งอะ <chuckles>
เออ แสดงว่า หนุ่มๆหนีหมด
ใช่เขาก็คงไม่อยากยุ่งเมื่อกี้แบบน้องลีแซวพี่โฟอย่างงู้นงี้โฟหันไปอะไร อุ๊ยทำไมต้องดุขนาดนี้แต่จริงๆแล้วเราเล่นกับเขาแต่ว่าคงเล่นแบบผู้ชายกลัวไม่รู้สิ
และจริงๆมีไหมอะคะที่แบบว่าหนุ่มๆเข้ามา
เข้ามาคุยเข้ามา
ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ไม่มีไม่มีเลยจริงๆ
เป็นเพราะว่าสนิทกับธามไทเกิน
ทั้งๆที่เรา
แปลก
ไปหรือเปล่าถึงแบบไม่มีใครกล้าเข้ามา
เออ
อาจจะด้วยอะค่ะก็เวลาไปไหนมาไหนบางทีเราก็ไปเป็นกลุ่มแต่บางทีก็ถ่ายรูปกลุ่มด้วยถ่ายรูปคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนก็รู้สึกว่าเออทำไมไปกับไทม์บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เออเพื่อนที่เกิดทำกิจกรรมสนุกๆเนี่ยมันมีไม่กี่คนถ้าเกิดเราอยากทำกิจกรรมเราก็จะไปกับกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อืม
เหมือนเขาเข้ากับเราได้ดีจนโดนมองว่าเคมีเข้ากันจนเขาเป็นลูกสาว
เออเป็นลูกสาวเออ
<chuckles> เออไม่แมนอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ เหมือนแบบ
เออแบบไม่แม่ไปซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
โฟแบบเป็นลูกสาวคุณแม่ลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยเออ ดูเข้ากันได้หมด
ไม่รู้ดิ <laughs> จะพูดยังไงอะ
หลังไมค์แล้วกัน
เออสำหรับเราคือแมนนางแมนเต็มร้อยใช่ไหม
เออ
ก็แมน
สำหรับเราเรา
<chuckles> แมนแมนแมนใจเย็นๆแมนแมน
ดูเหมือนเรามาพูดแบบไม่ค่อยเต็มปากนิดนึงอะไร
เออ
แค่ตลกว่าแบบเอ้ยดูแบบหนวดเขา
เออ
firm ๆไม่น่าจะคิดว่าเป็นเติร์ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
เออเออแต่ของ
เออ
เออ
เรานี่สายตาเราคือเขาก็ยังแมนอยู่เนาะ
เออใช่
เออ
จริงๆได้ยินข่าวนี้เยอะไหมคะโฟว่าแบบเออไม่ค่อยคน
นี่เคยได้ยินมาก่อนไหมพี่โฟ กระแส
ก่อน
แบบอาจ
แบบนี้
หน้านี้
จะคิดว่าไม่แมน
ก็เขาก็เคยบอกว่าเนี่ยงงมากเลยพี่มีคนหาว่าผมเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
เออ
แล้วโฟก็เลยบอกก็ไปทำท่าทำทางอะไรล่ะ
เออ
เออ
เขาถึงคิดว่าเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย เขาก็แบบเขาก็เล่นเขาก็โพสท่าเปล่าไม่ได้บอก
อืม
เอออย่างเขาเคยมาคุยเรื่องสาวๆให้ฟังบ้างไหมคะ
เรื่องสาวๆเหรอคะไม่มีนะ ไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่มีจบ
เออ
เออจริงๆเราสนิทกันบอกเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเคยเชียร์สาวคนอื่นให้เขาบ้างไหมคะ
<laughs>
เออ
คือจริงๆเวลาไปเนี่ยโอกาสที่ไปเจอสาวอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะอะค่ะเพราะว่า
อืม
พอไปปุ๊บไปกลุ่มเดียวกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมมันก็เลยไม่ได้เจอแบบผู้หญิงอะไรเยอะแยะหรือว่าเจอผู้ชายอะไรเยอะแยะอะค่ะ
อืมเขาเองเคยมีมาปรึกษาเรื่องผู้หญิงกับเราบ้างไหมเอ่ยสาวๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โฟ
สมัยก่อนมีนะ
เออ
สมัยก่อนก็มีเขาก็ถามว่าทำไมผู้หญิงเป็นอย่างงั้นทำไมผู้หญิงเป็นอย่างงี้ก็ถามแต่ไม่ได้ถามเรื่องแต่งตัวนะไม่มี
อืม <chuckles>
ตอนนี้เจอทางแล้วเลยไม่ถาม
ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้
ถามเรื่องร้านดอกไม้นิดนึงตอนนี้เป็นไงมั่ง
ดีดีดีมากเลยค่ะถ้าเกิดช่วงไหนที่เป็นติดเทศกาลหรือว่าน้องๆรับปริญญาก็จะถล่มทลายเลยดีมากดีใจมาก
อืมค่ะคือหลายๆคนก็จะมองว่าเหมือนเศรษฐกิจแบบนี้มันก็ยังดีเรื่อยๆอยู่หรือว่ามันก็จะมีช่วงแบบพีคหรือไม่พีคหรือมันยังไงไหม
ดีนะคะ แค่จะมีแค่เดือนเมษาค่ะเพราะว่าติดสงกรานต์ยาวแล้วทุกคนกลับต่างจังหวัดไม่ใช้ดอกไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยจะมีแค่เดือนเดียวที่รู้สึกว่าเงียบเหงานิดนึงนอกนั้นก็ดีตลอดเลยค่ะ
อืม แสดงว่ากิจการก็ยังไปได้สวยราบรื่นไม่ได้มีปัญหาแบบ
ใช่ค่ะ ไม่มีเลย happy เลยดีค่ะ
happy ขนาดนี้ขยายสาขาไปเลยไหมคะ
อา
อยากมากเลยแต่พี่สาวไม่อนุมัติค่ะ
อืม
เพราะอะไร
พี่สาวบอกว่าจะ ค่าช่างค่าเช่าที่ค่านู่นค่านี่อีกทำไมเพราะว่าทุกวันนี้เรามี Messenger ส่งบริการทุกที่ในกรุงเทพอยู่แล้วค่ะ
อืมคือเรียกว่าอยู่อย่างงี้ก็ดีอยู่ตัว
ก็โอเคแล้ว
ใช่ค่ะพี่เขาบอกว่าอย่างนี้ดีแล้วยังไม่ต้องรีบค่ะ
แล้ว อืมไม่ได้แบบว่าขาดทุนหรืออะไรยังไง
อุ๊ยไม่มีสิไม่มีขาดทุน <laughs> ไม่มี
<laughs> เสียงสูง
ไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะว่า เวลาติดช่วงที่วาเลนไทน์อะโอ้โฮเราขอหยุดงานนะหยุดประมาณ3วันถึง4วันเพื่อไปนั่งรับแต่ออร์เดอร์ดอกไม้อย่างเดียวค่ะจริงๆวาเลนไทน์ก็อยู่ตัวแล้ว
อย่างเหมือนตอนนี้แบบ
เออ
ก็ไปได้
เรื่องบัญชีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีข่าวมาเยอะว่าโดนโกงอะไรอย่างงี้พี่โฟเป็นห่วงตรงนี้ไหมคะพี่
<laughs> พี่สาวเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อพี่สาวดูแลทั้งหมด
ใช่พี่สาวดูแลทั้งหมดเรื่องโกงหรืออะไรคนในครอบครัวไม่มีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อพี่สาวดูแล
ธุรกิจเรานี่สวนกระแสเศรษฐกิจไทย
ใช่
อืม
ตอนนี้เลยก็ว่าได้ใช่ไหมถึง
คือเพราะว่าดอกไม้ ไม่ว่าจะป่วยยินดีเสียใจอะไรก็แล้วแต่คนจะใช้ดอกไม้กันส่วนใหญ่โฟเป็น
เทศกาล
อืม
หนึ่งในนั้นที่ใช้ดอกไม้ประจำเลยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เวลาคนที่คิดอะไรไม่ออกว่าจะให้อะไรดีหรืออะไรเงี้ยส่งดอกไม้เพราะว่าแค่เห็นดอกไม้ก็ชื่นใจแล้วอะค่ะ
อย่างเวลาข้าวของแพงเงี้ยอย่างบางเจ้าบางร้านเขาอาจจะมีแบบขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะเพราะของมันแพงจริงอะไรอย่างเงี้ยเรามี
มันก็จะเป็นช่วงวาเลนไทน์ช่วงเดียวค่ะที่โฟรับดอกไม้มาราคาสูงมากแต่จะ
อ๋อ
อืม
ขายเท่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้เลยไม่งั้นเราก็ขาดทุนน่ะค่ะเราก็จะมีช่วงวาเลนไทน์ที่เราก็จะบอกเลยว่าราคาขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดนอกนั้นปกติก็คือราคาเท่าเดิมหมด ใช่
ไม่มีการฉวยโอกาสเนาะ
อันนี้น่าคิดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค จ้า
ชอบมากค่ะ